วันนี้วันพระนะเราต้องให้ความสําคัญกับวันพระเพราะเราเป็นชาพุทธเพื่อตัวเราเพื่อพุทธ,ร,ธระพุทธศาสนาเพื่อ,เพ,อเพื่อมนุษย์ทุกคนในโลกที่ต้องการต้นบนต้นแบบที่ดีเพราะนั้นเราก็ต้องไปวัดกันวัดข้างบ้านเราเนี่ยแหละให้ ติดป็นนิสัยเลยไปฟังทมไปปฏิบัติรรมแล้วก็ไปบําเพ็ญบุญบุญทุกบุญนี้เราก็ไปสั่งสมบุญกันเอาไว้กันให้เยอะๆนะจ๊ะมีอะไรที่เป็นทางมมาแห่บุญแล้วก็ไปรับบุญตรงนั้นอย่าไปปฏิเสธบุญเพราะบุญเป็นบอกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ในทุกพทุกชาติแต่เราปฏิเสธมันก็คือปฏิเสธความสุขและความสมเร็จในชีวิตชีวิตก็ลำเคนลำบาก